อันนี้เป็นกอยหัวเล็กค่ะ มันติดมาด้วย เดี๋ยวยายแหววจะเอามาปลูกไว้นะคะ เผื่อปีหน้าหรือปีถัดๆไปยายแหววจะได้ไม่ต้องขึ้นเขาไปเอามาค่ะยายแหววจะได้ขุดเอาข้างบ้านมาทำกินได้เลย มาดูกันนะคะ ยายแหววก็จะใช้หัวมันลงไปปลูกเลยนะคะ ก็ ขุดหลุมประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ยายแหววก็จะใส่ไปหนึ่งหัว ไปด้วย เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกหลุมอื่นกันต่อ นี่ยายแหววขุดหลุมไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไป โทษนะคะ ก็เหยียบเหยียบลงไป ให้มันแน่นๆ ไปหลุมต่อไปจ้า อืมยายแหววขุด หลุมไว้ละ เหมือนเดิม มีไส้เดือนด้วย ไส้เดือนตัวเล็ก ถ้าที่ไหนมีไส้เดือนแปลว่าตรงนั้นดินอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่เหลืออีก นี่แบบใส่ไปหมดแล้ว เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวในปี ให้ดูกอยที่ยายแบบเอามาปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ หน้าตาของใบกอยนะคะ นี่ยายแบบมาปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วค่ะ นี่มันยังไม่ เป็นหัวใหญ่นะคะยายแบบก็จะ เลี้ยงมันไว้ก่อนนะ อันนี้หน้าตาของกอย ใบใบของกอย ค่ะ จะมีสามใบอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอีกสักปีหน้าก็น่าจะขุดได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ยายแหววไปก่อนนะคะ